สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำกินง่ายสไตล์พี่ทิพย์นะคะ วันนี้มีเมนูขนมปังมาฝาก ขนมปังกล้วยหอมนะคะ วันนี้พี่ทิพย์จะใช้อบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันหรือแอร์ฟรายเออร์นั่นเองนะคะ ใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันทำเมนูนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะแปะไว้ให้ใต้คลิปโดยละเอียดเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เราเริ่มจากบดกล้วยกันก่อนนะคะ ใช้ส้อมเลยค่ะ อันนี้บดด้วยส้อมได้เลยเนาะ ที่จริงพี่ทิพย์มีที่บดแหละซื้อมาแล้ว แต่ จะบดให้ดูว่ามีอะไรก็ได้ สามารถทำกินเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องซื้อเลย จากนั้นก็ใส่ ยีสต์เลยค่ะ ใส่น้ำจืดค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่เนยละลายนะคะ เราเอาไปตั้งไฟก็ได้หรือใส่ไมโครเวฟก็ได้ ใส่ไปเลย จากนั้นใส่แป้งค่ะ ไม่ต้องร่อนก็ได้แต่ว่าแป้งพี่ทิพย์เขาเป็นก้อนเห็นไหมคะ คือวางไว้หลายวันแล้วอากาศชื้น เขาก็เลยเป็นก้อน เขาร่อนไวไม่เหมือน ที่ร่อนบางตัวนะ จากนั้นเราก็คนเลยค่ะ คนแป้ง เราเทเกลือใส่แป้งลงไปได้เลย จากนั้นเราก็คนเลย ค่ะ เมื่อเรารวบเขาเข้า กันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยว ปิดฝาพักไว้นะคะ ใครมีฝาปิดก็ปิดได้เลย พี่ทิพย์มีแรปก็เลยใช้แรปนะคะ ปิดไว้1ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ครบ1ชั่วโมงแล้ว ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เขาจะติดมือเนาะ เราก็ใช้แป้งนวลโรยไป แล้วเอามานวดไล่ลมนะคะ ถ้าแป้งติดมือเยอะเนาะเดี๋ยวเวลานวดไล่ลมเราจะใช้ อันนี้เนาะที่แบ่งขนมปัง แล้วก็เอาน้ำมันมาทามือเนี่ยเขาจะไม่ติดมือเห็นไหม แต่เราโรยแป้งไปนิดนึงก็ได้ แป้งนวลก็แป้งที่เราใช้ทำขนมปังนะคะ เนี่ยเรานวดเขาไล่ลมหน่อย แล้วเราก็มาแบ่งแป้งกัน
เดี๋ยววิธีใช้ใหญ่ดีกว่า ก็จะติดเนาะไม่เป็นไร แต่แป้งเขาจะนุ่มนะคะถ้าติดแบบนี้
ก่อนอื่นเราเอา พิมพ์ที่จะอบ มาทาน้ำมันก่อนนะคะ ใส่ กระดาษไข หรือกระดาษรองอบ ไปข้างใน เนี่ย รองทั้งข้างๆทั้งข้างล่าง ตรงก้นเลยนะคะ เพราะว่าเวลาอบออกมาเขาจะได้ไม่ติดเนาะ เรามา ปั้นเป็นก้อนเลยค่ะ เขาจะนิ่มมากวันนี้ เป็นก้อนกลมๆแบบนี้เนาะแล้วก็วางลงไปในนี้เลย เนี่ยทิปวาง4ก้อน จากนั้นเราก็ปิดฝาพักไว้ ให้เขาขึ้นเกือบเต็มนะคะ ให้ประมาณ 90% เนาะ ปิดค่ะ คลุมผ้าพักไว้ ใส่ไป ก็ตัดไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เนาะ ก็ลองดูนะคะ
ยากเลยติดมือเราก็ใช้น้ำมันเนาะ homemade แล้วก็ใส่ไปในนี้ แล้วก็ขึ้น
อันนี้ได้4ถ้วย จากนั้นเราก็ปิดเขาไว้ค่ะ ให้เขาขึ้นจนเกือบเต็มพิมพ์นะคะ เฟลโอ้โห ขึ้นเต็มแล้วที่จริงพัก50นาทีก็ได้นะ พี่ทิพย์พักไป1ชั่วโมงเลย แล้วก็เอาไข่ แดงผสมนมนะคะ ทาเขาเลย
หรือจะทานมก็ได้นะคะทุกคน คือทานมได้เลย
แล้วเราก็เอาไป อบ ด้วย หม้อทอดไร้น้ำมันใส่ไปเลยนะคะ นี่เขาจะแบบดันหม้อทอดพอดีเลย เดี๋ยวไป อบกันนะคะ ความร้อน 160 องศา 10 นาที แล้ว ต่อด้วย 150 องศาอีก 5 นาทีนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ อบออกมาแล้ว จากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์ ระวังร้อนนะคะ ต้องมีถุงมือเนาะ จะกระแทกทีหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ถ้าเราใช้ กระดาษไขรองเนี่ย เขาจะไม่ติดเลยเห็นปะคะ ก็ข้างๆเขาก็จะไม่ติดเนาะ เห็นไหมคะ เนี่ยเอาตะแกรงมาวางเขาจะได้ไม่ชื้นเนาะ ว้าว กำลังดีเลย สีกำลังดี เราก็ไปอบในถ้วยเมื่อกี้ที่เราใส่ไว้นะคะ นี่ไง ไปอบเลย
แล้วก็ทาไข่แดงเหมือนเดิม หรือจะทาเนยก็ได้นะคะเนยหรือนมก็ได้แล้วแต่เราเลยนะเรามีอะไรก็ทานั้น แล้วเดี๋ยวไปหอมกล้วยเพราะว่าขนมปังกล้วยเนาะ ก็ต้องหอมกล้วยธรรมดา รับรอง ต่อไปนี้ไม่ต้องซื้อขนมปังแล้วพี่ทิพย์ไม่ซื้อแล้วขนมปังอะ ใส่ได้2ถ้วยโอเคเดี๋ยวเราไปอบกันต่อที่พี่ทิพย์ไปอบต่อนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูชิ้นนี้กัน
นี่ เป็นถ้วยมาแล้ว อบมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเคาะออกไหมนะ อันนี้ต้องแซะออกเลยนะเนี่ย เพราะว่า ไม่ได้เอากระดาษไขเหมือนอันนี้ไงคะ
ค่อยๆแซะเขาออกก็แล้วกันนะเขากำลังร้อนอยู่เลยเนี่ย กำลังร้อนนะคะทุกคน เนี่ยวันหลังเราต้องเอากระดาษไขข้างๆแล้วแปะข้างๆทาแค่น้ำมันไม่เอาไม่อยู่ต้องวางกระดาษไขแบบนี้นะ ปุ๊บออกมาแล้วเห็นไหมติด แต่ก็โอเคเหมือนกันสวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน อันนี้น่าจะได้นะใกล้ออกแล้วใกล้ออก
นี่ ออกแล้ว เห็นไหมที่วางกระดาษไขไม่ติดนะคะทุกคน สองถ้วยนี้ก็มา ได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ทิพย์จะลองหั่นให้ดูนะ อันนี้มันเข้าหรือเปล่าไม่รู้มีดนี้ ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวจะฉีกไปเลยทีเดียว นี่ ว้าว ข้างในนุ่มมากค่ะทุกคน นี่ ดู เดี๋ยว ไม่รู้จะหั่นยังไงเพราะมีด เขาไม่คมเนาะ ว้าว นี่ น่าอร่อยมากเลยอ่ะ เอ้า พี่ทิพย์ลืมถ่ายรูป งั้นแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ได้เลย อันนี้ นิ่มมากอ่ะ ดู นิ่มสุดๆเลย เนี่ย นิ่มออกไปนอกจอเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคะ นิ่มอ่ะ อือหือ อร่อย กินได้ดูเลย แบบนี้ หอม กล้วยหอมมาก ถึงเวลากินแล้วนะทุกคน <laughs> พี่ทิพย์นั่งวันนี้เต็มจอเลยไหม พอดีขาตั้งกล้อง <laughs> มันตั้งไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก เนาะ เขาก็จะหลุดไปหลุดมาแล้วพี่ทิพย์ก็ทำดึกแล้ววันนี้ ชิมนะ อร่อยสุดๆอ่ะ เนี่ย นี่ เห็นไหมคะ ความนิ่มของเขา <laughs> เห็นความนิ่มเขาไหม นิ่มมากอ่ะ เหมือนพี่ทิพย์ต้องก้มคุยนะ เพราะว่า กล้องอยู่ใกล้ๆเลย นี่กำลังดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดูความนิ่ม นิ่มมาก นิ่มมากอ่ะ จะฉีกให้อีกชิ้นหนึ่งเนาะ แบบเนี้ย โอ้โห แบบ โอ้โห แบบ นิ่มสุดๆอ่ะ เห็นไหมคะ <laughs> นิ่มสุดๆ และเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ นี่เดี๋ยวพี่ทิพย์จะให้ดูนะ ฉีกอย่างนี้เลย เนี่ย ถ้าแข็งก็จะดึงดังปื๊ดนะ แต่ว่าอันนี้คือเขานิ่มไหม เขานิ่มไง เห็นปะ ข้างในเขานิ่มมากอ่ะ เห็นปะ ว่าเป็นใหญ่เลยปะ นี่พี่ทิพย์ดูให้ดูข้างในเลย เห็น รับประกัน confirm ว่านิ่มมาก สูตรนี้นิ่มมาก ใส่กล้วย วัตถุดิบหาง่ายอีกแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเสียเวลาตรงพักแป้งนะ 2 รอบ รอบละ1ชั่วโมง รอบ2 50 นาทีก็ได้ แต่พี่ทิพย์นั่งทำนู่นทำนี่ไปกลายเป็นชั่วโมงนึงเลย
เอาน้ำผึ้งมาราดอร่อยแน่เลย ค่ะ ดูที่ข้างหน้ามีแต่ขนมปัง อร่อย
ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ทิพย์ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe พี่ทิพย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ